ถือว่าโอเคไหมแบบนี้นี่
โอ้ดีมากเลยครับง่ายกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยเมื่อก่อนเราใส่ยาไม่รู้ยาอะไรต่ออะไรมันเยอะไงอันโน้นอันนี้อะไรไม่รู้อ่ะที่หนึ่งนี่โอ้ยหิวยาเนี่ยหนักเป็น10 ขวดเนี่ย
ครั้งหนึ่งนะ
ครับตั้งแต่เริ่มฉีดมาเนี่ยใส่แมกมาลาวาสองตัวเนี่ยผสมกับข่าแมลงทั่วไปใช่ไหมมีเพลี้ยเราฉีดเพลี้ยมีหนอนเราฉีดหนอนคือใส่สองตัวเนี่ยจบทุกอย่างครับเมื่อก่อนเราฉีดทีละครั้งใช่ไหม
ครับ
มาปัจจุบันเนี่ยเรามาใส่แมกมาลาวาเนี่ยเราก็ฉีด10 วันครั้งไม่มีหนอนไม่มีเพลี้ยอะไรเนี่ยก่อนมันใส่เยอะยามันใส่มากใส่ยังไงก็ไม่อยู่ฉีดไปได้2-3
ครับ
วันอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็มารบกวนอีกแล้วคือมันไม่อยู่อ่ะถ้าเกิดเรามาใส่ตัวเนี้ยคืออยู่10 วันอยู่ว่าเอาลองมาใส่ดูว่ามันจะเป็นไงสั่งมาสูตรแรกฉีดไปประมาณสัก3 ครั้งว่ามันดีนะเมื่อก่อนใบอ่อนไม่ค่อยแตกมาฉีดจาก3 ครั้งอย่างเงี้ยใบอ่อนมันเริ่มแตกคิดว่ามันดีเราก็ต้องใส่ต่อ
ทีนี้ใช้มาหมดกี่ลังแล้วใช้มานี่
3 ลังครับ
ทีนี้มาช่วงออกดอกเป็นยังไงมั่ง
ฉีดได้ครับตัวเนี้ยอย่างเนี้ยผสมฉีดได้ครับ
ครับ
ไม่ว่าดอกไม่ว่าลูกไม่ว่าใบฉีดได้หมดคือดี
ดีดอกนี้ไม่ร่วงเลยใช่ไหม
ลูกไม่ร่วงครับขั้วเหนียวครับ
ใบไม่ไหลเลยบางคนเขาบอกว่ากลัวใบไหล
ใบไม่ไหลนะไม่ร่วงนะลูกอ่ะมันก็มีมั่งไหลแต่ว่ามันมีไม่เยอะเมื่อก่อนเราก็ไม่รู้ว่าไม่ได้ลองไม่รู้ว่ามันได้ผลผลิตของเราจะได้ประมาณนี้ไหมแต่ยังไม่รู้พอมาลองใส่ดูแล้วโอ้ยมันได้ผลเกินคาดหลังจากครึ่งเนี่ย50มันได้เป็นร้อยแล้วตอนเนี้ย
ผลผลิตเพิ่มขึ้นเท่าตัวเลยทั้งนั้นอ่ะ
ผลผลิตเพิ่มขึ้น ครับดอกดีลูกดีดอกนี่ออกตลอดเลยเนี่ยลูกเนี่ยเยอะอีกนะเนี่ยต้องแต่งอีกนะเนี่ยที่มองเห็นนี่มันเป็นร้อยๆเนี่ยเป็นร้อยเนี่ยบอกว่าดีมากเลยครับผมจะแนะนำให้เพื่อนๆชาวสวนทุกคนครับให้เอาไปใส่ลองดูว่าผลผลิตดีเกินคาดครับใส่มาปีกว่าแล้วเนี่ยแต่เริ่มทำใบครับ
ทำใบมาเลยจนถึงนี่
จนถึงปัจจุบันนี้ครับ
ใช้มาตั้งแต่เริ่มทำใบจนถึงเห็นลูกแล้วใน3 ลังเนี่ยว่าคุ้มหรือไม่คุ้ม
คุ้มเกินคาดครับถ้าเป็นยาอย่างอื่นนะใช่ไหมก็ฉีดที่ละ7 ขวดแค่ลังนี่ก็ฉีดแค่2 ครั้งอ่ะก็หมดแล้วบำรุงใบหนอนมั่งไรแดงมั่งหลายอย่างอธิบายไม่ถูกอ่ะ
แต่ตัวนี้ใช้แค่3 ลังแล้วเห็นลูกเนี่ย
เห็นลูกประหยัดครับเกินครึ่งเลยเนี่ย
3 ลังเห็นลูกในการทำทุเรียนต่อฤดูกาลเนี่ยถือว่าประหยัดไหม
ประหยัดครับประหยัดมากเลยครับ